I N N WHY?
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงดร.สุทธิพล ทวีชัยการ เลขาธิการ คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยไทยกันนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยในเมื่อตัวแทนเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยทางคปภ.ซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำกับและดูแลจะทำยังไงต่อไปนะคะ มีท่าทีว่ายังไงเชิญเลยค่ะ ค่ะเริ่มเลยค่ะ
ครับก็ก็ต้องเรียนว่าเรื่องของ การที่ทางธนาคารพาณิชย์ จะ ขายประกัน ที่บ้านเนี่ยนะครับไปไปตามบ้านเนี่ยโดย โดยหลักการเลยเนี่ย ทางคปภ.เนี่ย เห็นประโยชน์ของประชาชน นะครับยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นหัวใจนะครับ ถ้าหากว่าบริการใดๆต่างๆเนี่ยไม่กระทบถึงประโยชน์ของประชาชนเนี่ยอันนี้ก็ทำได้คราวนี้ในกรณีของ การที่แบงก์ขายประกันเนี่ย นะครับต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ย ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับที่เราขายอยู่ที่สาขาของแบงก์ธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยแม้ว่าเราจะมีกติกาในการกำกับดูแลเนี่ย ก็ยังพบว่าเรายังต้องเข้าไปติดตาม อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีเรื่องของการร้องเรียนเข้ามา ตั้งแต่ผมเข้ามารับตำแหน่งเนี่ย ก็ได้พยายามที่จะ บังคับใช้ประกาศให้เกิดประสิทธิภาพนะครับเข้าไปตรวจตามแบงก์ต่างๆก็พัฒนาการก็เป็นในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ว่าเรามองว่าแม้กระทั่งขายอยู่ที่ใน สาขาของธนาคารเองเนี่ยขณะนี้ก็ยังคงมีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นในมุมมองณขณะนี้เนี่ยของสำนักงานคปภ.เราอยากจะให้การดำเนินการที่การขาย ในส่วนของในสำนักงานในสาขาเนี่ยเรียบร้อยก่อน นะครับส่วนนโยบายต่างๆเนี่ย ของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเราก็ไม่ขัดแต่ว่าเรามี เหตุผลที่จะต้องดำเนินการในส่วนกรอบอำนาจหน้าที่เพราะว่าทางคปภ.เองเนี่ย ต้องกำกับดูแล คนกลางประกันภัยซึ่งรวมถึงในหน้าที่ขายประกันภัยเพราะฉะนั้นในส่วนของธนาคารพาณิชย์เองเนี่ยที่ขายประกันก็ถือว่ามีไลเซนส์หรือใบอนุญาตทางด้านของการในฐานะที่เป็นนายหน้าเพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ที่ต้องดูแลประชาชนให้การดำเนินการช่องทางในการจำหน่ายนะครับ Market Conduct เกิดความเรียบร้อยมากที่สุด ถ้าหากว่าประชาชนได้รับผลกระทบมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาและเกิดความไม่สบายใจเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันจะเป็นประเด็นจะเป็นปัญหาไม่เฉพาะ ในส่วน ของในการความเชื่อมั่นของประชาชน ที่มีต่อระบบประกันภัย มันจะรวมถึงความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อระบบธนาคารพาณิชย์ด้วยเพราะฉะนั้น เราก็จะพิจารณาเรื่องนี้ด้วยความระมัดระวังอย่างรอบคอบนะครับแล้วก็ เนื่องจากว่าทางคปภ.เองทางผมเองเนี่ยก็เป็นกรรมการที่อยู่ในกรรมการนโยบายสถาบันการเงินหรือกนส.อยู่ในแบงก์ชาติด้วยก็จะได้หารือในเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนก็จะต้องดำเนินการด้วยความระมัดระวังและอย่างรอบคอบเราก็จะทำให้ดีที่สุดครับ